สวัสดีค่ะ หนูสวัสดีหรือยัง
มา
เอาสวัสดีค่ะ สวัสดี
ค่ะ
ค่ะ ก้มหน้าด้วย ก้มลงสวยๆ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC
บาท
ป้าอ้วน
บาท
ปัดเอาเราจะมาวันนี้เราจะมาแกะกล่อง
ไป
อะไรคะ
ออกเลย
กล่องต้นคริสต์มาส อะไรนะ
มา
Jingle Bell
เร็ว
Jingle Bell Jingle Bell วันนี้หนูมาในธีมคริสต์มาสบัดนี้หนูเป็นแซนตี้นะคะ
บัด
แซนตี้แสนสวย อะไรคะมาแกะดูมาแกะดู ไหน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  แซนตี้แสนสวย
ว้า
ว้าว
ว
ไหนไหนมันเปิดตรงไหนได้มั่ง
ไม่ระเบิด
อ่ะเดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวเปิดทางนี้ดูก่อน ทางนี้มันมีอะไร เอาว้าว
บ้า บ้า
เดี๋ยวเราต้องดึงอันนี้ออกก่อนค่ะ อันนี้คือฐาน โอ้โหหลบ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 
อันเนี้ย บ้า
เอามาทางนี้ก่อน
บ้า
เอาต้นคริสต์มาส อันนี้ต้นมัน อันตรงนี้เป็นฐาน เดี๋ยวค่ะยังดึงไม่ได้ยังดึงไม่ได้ นี่เดี๋ยวป้าอ้วนดึงให้ นี่อ่ะ เอาไว้ก่อน เอาวางก่อน วางนี้ อ่ะ นี่ต้นคริสต์มาสของเรา อันนี้เป็นฐานมันนะจ๊ะนี่
ต่อไป ดู ให้โต
ให้โต้
โอ้ยให้โต
โอ้เอาไว้ให้โต้เหรอคะ
ให้โต
โอ
ไม่ว่าให้โต
้ อันนี้เป็นฐานมันค่ะ
ไม่ว่าให้โต
ให้โต้
ว่า
ต้นคริสต์มาส
โต
หนูยกได้ไหมมันหนักค่ะอ่ะเดินมาตรงนี้อ้าวหนักไหม
ไม่หลับ
เด้ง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  เด้ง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  อันนี้หนูมาจับตรงนี้ให้ป้าอ้วนหน่อย หนูมาจับตรงนี้ มาจับให้หน่อยค่ะ มาจับให้ป้าอ้วนหน่อยค่ะ หนู มาช่วยกันจับหน่อย อุ้ยเป็นสิหมุนเขากล้องละค่ะคุณ หนูจะหมุนเขากล้องเด้ เอาล้มล้มล้ม หนูเนี่ยได้แล้วต้นคริสต์มาสเราน่ะ อึ๊บนี่ได้แล้วได้แล้ว เอา นี่ได้แล้วค่ะ นี่จ้ะนาริตะ เห็นไหมตรงนี้ลงแล้วค่ะนี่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  ว้าว ไม่เอาอันนี้ต่อมาเดี๋ยวหนูยกไม่ได้ ได้ไหมได้ไหม
ไม่ได้
อึ๊บนี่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 ป้าอ้วนทำให้แล้ว ว้าว
อันนี้ด้วย
อันนี้ด้วยหนูยกได้ไหม
ไม่ยกไล่
ไม่ยกได้เลย เดี๋ยวเดินมาทางนี้
จิงเบลจิงเบล
เอาออกเอาออกหนูดึงอันนี้ออกเลย
จิงเบลจิงเบล
เอา jingle bell jingle bell
จิงเบลจิงเบลจิงเบล
อะ มาดึงตรงนี้ออกมาดึงอย่างนี้นี่มาดึงกิ่งมันออก นี่ดึงกิ่งมันออกนี้ค่ะนี่นี่ เห็นไหมดึงกิ่งมันออกค่ะนี่เห็นไหม ช่วยกันช่วยกันนี่เอากิ่งมันออกเห็นไหม
ออก
อ่ะทางโน้นทางโน้นยังไม่ออกเลย ออกหรือยัง
ออก
นี่ดึงกิ่งมันออก เดี๋ยวหมุนมาหมุนมา หมุนมาทางนี้ นี่ไงกิ่งยังไม่ออกเลยค่ะนี่นี่นี่ดึงออกนี่ ดึงกิ่งออกโอเคนี่ไง นี่ไง
เนี่ย
นี่ นี่ดึงกิ่งออกนี้ค่ะนี่เห็นไหม
อยากเข้า
หืม ตะเข้าไม่ได้
อยากเข้าเลย
เข้าไม่ได้มันกล่องเล็กค่ะ อย่าเข้าว่าสัตว์จ้ะ นี่ อันนี้เราต้องเอาออกเอง มันเข้าไม่ได้ค่ะ
อยากขึ้นเลย
อย่าขึ้นหนูต้องเอานั่งเอาลงอย่างนี้แล้วก็หนูนั่งได้อ่ะนั่ง
ทำไมเนี่ย
มันเข้าไม่ได้มันอันเล็ก
เข้า
เข้าไม่ได้ เอานาริตะมันเล็กนิดเดียวหนูเข้าไม่ได้ เอาคือเป็นหนาเนี่ยนั่นแบบนี้เอา มันเข้าไม่ได้ เอาเขาเบิ้งที่ล่ะ เข้าได้กับเขาเบิ้งที่ล่ะค่ะ เข้าได้ไหม
ไม่เข้า
เข้าได้ไหม
ไม่ เข้า ไม่เข้า
มันเข้าไม่ได้มันกล่องเล็ก เอา หนูอย่างงอแงนะคะ ถ้าหนูเข้าได้หนูก็ลองเข้าเลย ฮะ มันกล่องเล็กนิดเดียวดูสิคะนั่นน่ะกล่องนิดเดียว นี่จ้ะต้นคริสต์มาส นี่สวยไหมเดี๋ยวป้าอ้วนเรามาจัดกิ่งของมัน Jingle Bell อ่ะร้องเพลงหน่อย Jingle Bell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  นี่จ้ะ เขาก็จะจัด นาริตะ นาริตะ เอาอะไรมาคะ
เขาได้ค่ะ
เอาเปิดเลยค่ะ นี่ อ่ะ Jingle Bell อ่ะ Jingle Bell ร้อง Jingle Bell ให้ฟังหน่อย Jingle Bell
เปิดได้
เอาเดี๋ยวเอาสายออก
เปิด
อ่ะ Jingle Bell เอา Jingle Bell ให้ป้าอ้วนฟังก่อน ป้าอ้วนยังไม่ได้ฟัง Jingle Bell เลย Jingle Bell สวยไหม สวยไหมต้นคริสต์มาสของเราสวยหรือยัง สวยไหมคะ สวยไหม อ่ะร้องเพลง Jingle Bell หนูร้องเพลงข้างๆเลย Jingle Bell ข้างๆเลย Jingle all the way โน้เก่งจังเลยร้อง Jingle Bell ได้ด้วย ปิดหนูจะปิดเหรอคะ
รถ
ปิดไว้ก่อนไหมอ่ะอึ๊บปิดแล้ว ถ้าหนูจะร้องค่อยเปิดใหม่ค่ะ นี่ต้นคริสต์มาสของเฮาแล้วจ้ะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะหาเป็นของขวัญเป็นอัน ริบบิ้นเป็นอันนี้มาประดับอันนี้เขาก็ต้อง อันแยกออกเนาะจ้ะให้มันเป็นงามๆนี่ เดี๋ยวคลิปนี้เข้าไปซ้ำนี่ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ